5 2 เซตสวัสดีครับ บัมจากช่องเป้บัมมังงะเมะเกมฟิกนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดกาชาเกม Dissidia Final Fantasy ของมือถือนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดตู้ของ Paladin Cecil ตัวนี้ทุกคนบอกว่าดีมาก เราจะมาเปิด burst กัน วันนี้ผมไม่ซีเรียสเท่าไหร่ เพราะว่าผมมี burst Power Token ครบ 50 เม็ดแล้ว คือเปิดออกไม่ออกก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวแลกเอา ตอนนี้ก็เปิดหาแค่ LD 75,000 มาดูซิว่าจะเสียหายเท่าไหร่วันนี้ ถ้าเป็นลูกแก้วขาวเดี๋ยวผมข้ามไปเลย แต่ถ้าเป็นลูกแก้วทองมาแล้ว โอ้ ทองอันที่ 9 กำไรละ ขาวข้ามไป ทองมาอีกแล้ว โอ้ อันเดียวไม่มีวิแววทั้ง burst และ LD โอ้ ออกยากจัง ท้องมาท้อง นี่ EXJ ครับ เจผู้ฆ่ายักษ์ ไม่ใช่ละ โอ้ย ครึ่งทางแล้วนะ ไม่ออก มา 50,000 โอ้ ออกยากออกเย็นเหลือเกิน จะเอา 75,000 กันจริงๆใช่ไหม นี่ถ้าไม่มีเบอร์โทเค็นนี่ เหงื่อแตกแล้วเนี่ย ตอนนี้ยังชิวๆอยู่ครับ ก็ยังไม่ได้ ไม่ได้อีกแล้ว ทองเดียวเลย แห้วเหมือนเดิม ไม่ออก โอเค 300 ครบ แลกเอาก็ได้ครับ ภารกิจวันนี้เฟลครับ 75,000 เต็มเลยครับ นึกว่าจะเสียนิดหน่อย ก็ให้ดูเรท เฉยๆนะครับว่ากดแล้วจะแห้ว จะ รุ่งหรือร่วง วันนี้ร่วงไปครับ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้คนที่กดได้กันทั่วหน้านะครับผม ก่อนจากไป อย่าลืม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ได้ แต่ต้องไม่บูลลี่นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ไม่มีดวงเลย